กราบสบายดีพ่อแม่ กราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกฐานเด้อ สุขสบายดียามแลงเด้อป้าลุงเด้อตอนนี้กำลังย่างเมื่อป้าลุง
สบายดีป่ะลุง
ไปย่างย่างลูกผลกับมาพอผล
เล่นมามา
มากระเลนมานำพ่อมาบ้าน เฮ็ดบ่ลอยนะลอย หาว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนี่ ป้าดลูก นี่คือเห็ดเผิงเด้อปลาลุงเด้อ เก็บเอาลูก
นี่
หาเลาะเมื่อค่ะพอแกง ก็ เมื่อนี่ ไล่เมื่อแม่มานะร้อย มาปกติมามันอยู่หน้าปลาลุง ผู้เจ้าเมื่อแล้วก็อยากเมื่อนำ เผื่อเมื่อหอดก็ยันมาเข้าครบแล้ว เห็ดปวกเห็ดละงูออก เห็ดเผิงเห็ดดิน ออกหมดทุกอย่างเลยปลาลุงเลยเพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยาก ดำไห่ดำหน้าคือว่าแล้วเนาะ เห็นแตะห้อยเขาเขี่ยได้เลย กิกิจุบหมากระถึกปลาลุง เบิ่งมันกับบ่เบิ่งตะกี้ พ่ออีกแล้วปลาลุงนี่ อืมเก็บมาลูก
สองดอกปะลุง
เก็บเอามาแกงแรงเก็บเอา เอาอย่างเลาะเมื่อปลาลุงไอ้มื้ออื่นสิมาแต่เช้าโลด นึ่งข้าวสุกแล้วสิริ้วมาโลด ฝนก็ตกแย่ๆเลยเด้อบัด เห็นอยู่บ่ลอย เห็ดฟึ่ง แกงแซ่บเด้อปลาลุงเห็ดเผิงนี่เด้อ เห็ดเผิงเห็ดดินเนาะ เนื่องกลางคืนน่ะมันสิเห็นคักรถเห็ด ตอนนี้ก็ค่ำแล้วปลาลุง ร้อยมันย่างมาเบิ่งลูกเห็ดนะบ่แม่นบ่แม่น
ปากได้มาเห็นไหม
นี่พี่น้องเห็นเห็ดละงูอีเลยของหมอก
นี่ปลาลูกไม่ค่อยออกได้นี่
ในข้างทาง
เอ๊ะ เจ็บมือเลย
เอาเสียมโอ้ยฮักเอาเลยนะ
นี่ค่ะขาจับ
ฮักก่อยโลดเมื่อกะลาก
ขาจับปลาลูกขาจับ
ล่าง บ่เอาเนาะตีนมันนะลูกพังดินเลย
เอาอยู่นะ
ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่แย่ๆอยู่ป้าลุง กำลังย่าง
เขาอย่างว่ามันเช้านี้เขาเบิ่งอยู่ว่าเขาเคยได้
นี่นี่นะ เอาเอาเลาะไปอีก ตอนนี้กำลังเลาะเมื่อป้าลุงกำลังย่างเมื่อ ย่างเมื่อแล้วก็เลาะเห็ดละงูมานำ เอาเสียมนี่เลยเอา คันหัวดิ ดอนนี่ดิ
อย่ามาเอา เอาไปเชียมให้กระบ่ง นั่น
<laughs> กูตื่นมึงได้กี่ เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง <laughs> มาแม่นเบิ่งยังเด้อพี่น้องจบมา มามันเคยอยู่หน้าเฮาไปอย่างมันเมื่อเฮือนแล่นน้ำก้นให้เลย <laughs> จัดการหมาตัวนี้เด้อ เคยอยู่หน้าบ่อยู่เบิ่ง สภาพเลียดล้อม นี่ร้อยให้ละงูกบ้านนี่ร้อย โอ้ยน้ำเด้อนี่เด้อ ขลุกขลามเลยเด้อ นี่ให้ละงูกสองหลอกนี่
ป้าดอกจู
สองหลอก แม่เคยเก็บผู้เฮ็ดฝึงผู้กะมี ผู้เอาเฮ็ดละงูกก่อน นี่ป้าลุงนี่เจอแล้วจ้า
พ่อก็เคยเก็บแบบนี้
เก็บลูกเก็บเก็บ แม่เคยเอาอย่าคุดนะโอ้ย เอาแบบธรรมดานะฮักออกแล้วนะ
นี่ จุบ
เฮ็ดละโงกบานบ่เอาไว้มันออกอีกปีหน้านะ
บ่ฮักเอาบ่
อืมพังลงดิน
นี่ไปจุ่ม
แม่นบ่นะ
นี่นะ
ปกติมันเป็นหมู่นะเห็ดละโงกนี่นะ
นี่ปลาลูก
เขาเคยเก็บกับน้องนัดพี่น้อง หยุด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  อันนี้คือเห็ดอะไร นี่คือเห็ดเฝิงพี่น้อง เก็บอันนั้นไหมลูก
ว้าว เออยังในน้อยอยู่
ยังน้อยๆก็ฮักไว้ฮักคาบมันออกมันป่งอีกยังว่า เอาเมื่อกระคุดถิ่มคือเก่า อืม
โอ้
กิกกี้เนี่ยจะเอาหอดตีนหอดหากก็ได้
นี่ปลาลุง เรื่องเรือง
อืมอืมเก็บใส่ลูกละ เห็ดก็ออกปะลุงเอ้ย
ผมเนี่ยปลาลุง ผม
บ่ได้แล้วแมลง แม่น้องแก้มบุ๋มสิมาเยี่ยงเห็ด มีอีกแล้วบ่ลูก
โอ้ย นี่นะ
ห่านเห็นบ่
นี่ ปลาลุง
เห็นบ่เจ้า
เอาแม่
มาเซอร์ตอนนี้ก็ค่ำแล้วปะลุง มุมมืดแล้ว ปรับแสงโทรศัพท์ขึ้นจนสุดเลย เพราะว่าเฮาขึ้นไปโลกาค่ำเนาะ ปกติกับแถวนี้เลย หามึงดูเลย
ปกติก็เยอะโพนไปไหนแล้ว
เฮ็ดละงู เฮ็ดละงูก็เริ่มออกแล้วเด้อนี่เด้อ เฮ็ดละงูเฮ็ดเผิ่งพี่น้องเฮ็ดซัมมาปีอยากได้หลายๆเด้อยากมือให้แม่ใหญ่จืดเด้ ผู้ผู้ผู้ร้อยแม่เฮ็ดเลย
ขายไปเลยนะแม่จะไปนี่
ป้า เฮาเห็นพี่น้อง เฮาแนมมาเฮาว่าเฮาเพาะหยัง โอ้ยค่ำแล้วก็ยังพาลูกลอยพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ไล่บ่ไล่มื้อแลงนี่แม่น้องแก้มบุ๋มต้องเยื่องแน่ๆคะแนวนี้ป้าลุงนี่ เบิ่งแน่ แนมมากะเห็นเนาะลอยเนาะ
โอ้โห
เด้ดอกหนึ่งนะเด้
จะเอาแล้วนะครับปะลุง
เอาเลยเอาเลย
นี่ เอา
โอ้เห็นแต่เขาเจ้าหาเห็ดเฮาโลดโลกะอยู่บนมือเฮาบ่ฮู้จัก้
โอ
ว่าเห็ดออก
นี่จ้า
บ่ได้บ่ได้สิมา
อุ้ยจุบุอยู่ปะลุง
มาเยืองก่อนแมลงมาเยืองก่อน
เป็นตะแพงอะไร
เขี่ยมึงดูร้อยแถวใบตองน่ะร้อย เห็นใบตองเคิงๆเค็งๆน่ะ เพราะว่าเมาแต่เห็ดเวียกเนาะปลาลุงบ่ฮู้หอนเห็ดหอนหอนออก โอ้ย เลาะป่าน้ำกันยามแมลงเด้อปลาลุง เลาะไปเรื่อยๆลูก สิบ่พอแกงยอดบ่เลาะเมื่อน ขนาดเลาะหิมทางแล้วนี่ปลาลุง ยังพอเฮ็ดเนาะ เพราะแม่นว่าตั้งใจหานี่สิบ่เว้า ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ ร้อยทางทางเบื้องหน้ามันก็บ่ได้เลาะเบิ่งเลยได้ เซอ <laughs> นายซิเลอร์เฮ็ดนะลูก เฮ็ดเด้อเลย อุ้ยเฮ็ดเผิง
นี่นี่กับตัวนี้
อุ้ยเฮ็ดเผิงใหญ่ปะลุง
กับอันนี้แม่อยู่ในนี่น้ำนี่
อุ้ย เออเออเออหยิบเก็บเอาลูกละพอแกงแรงเลยแหละเดี๋ยวนี้ อืม
เออเฮ็ดเพิ่งเขา
อืมอืมอืม
ล
นี่ปลาลุงนี่
ุง นี
ดอกเริ่ม่ตื้นเลยนี่
ต่างกันได้ไหมเนาะเฮ็ดเพิ่งเขาอันนี้
มันแม่นเฮ็ดกินอยู่บ่เนี่ย
แม่นนะคะว่าแม่
แม่บ่เคยกินบ่เอาว่าอย่านะ
ทิมทิม นี่เป็นลุงดอกนึง
อืม
นี
อืมอืมอืม่ อืมเก็บใส่ลูก หาเบิ่งคักๆดู เถื่อเฮาบ่เห็นมันเด้ คิดว่าสิบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้อง เออเออเบิ่ง บ่ไปบ่มาแล้วเฮ้ย
ทำกับหนองไม่น่าจะลง มันมีเลือดแล้ว
จะออนเฮ็ดมันก็สิอยู่บ่ไปบ่มานี่แหละ
มากไกล เก็บมันในพักเรียนมือกันดิ
เออเออเออ ผู้เฮ็ดยังสะขาวหุ่งไปเบิ่งก่อนลูก สิมาอยู่เฮาอยู่นี่แล้วยังบ่ได้เครื่องฮอดทางเมื่อปลาลุงเอ้ย ยังเลาะอยู่แถวป่านี่นะ <laughs> กันสมมุติว่าผู้บ่าวสิมาข่มขืนนี่
ใช่ไหม
จักเขาสิเอาแม่หรือเอาลูกก่อน <laughs> ตอนนี้ก็ยังเลาะป่าเด้อปะลุงบ่แม่นซ้ำลูก <laughs> จานเขาเอากิกกี้ก่อนมาจ้ะ ตายแล้วเนาะ ไปเด้อไปเด้อ ยังบ่ได้เครื่องหัวทางเมื่อเจ้าสิเววาดค่ะบอกมาเด้อมาเด้อ
ทำเลยเนาะ
ค่ำแล้ว ตอนนี้ก็ค่ำลงแรงแล้วจ้า สนีเอ้ยเฮ็ดออกเด้อสนี คือว่าเราบ่มีเวลาหาดอกปะลุงเลย ว่านั่งยากเวียกยากงาน ดำให้ดำนา ยังบ่สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะไผกันเนาะ
เมื่อวานนี้เขาเก็บอันนี้นี่เลยแม่ หาข้าวบ่ได้หมูนี่แหละแต่ตีนกันนี่เลย
มีแต่เฮานี่แหละสิหา
ข้าวบ่ได้หมู
อันใดลายก็มาส่งให้เพิ่นแกง ให้ลูกกิ๊กกี้ลาดเมื่อก็ได้ทางนี้เนาะ
โดย
ก็อาจสิเมื่อได้ติ
ใกล้ๆอีก
โอ้อย่าว่าเด้อทางลัดกะ
ลัดเมื่อ
คำผู้ชายไปยืนกลางกะมึงสิส้นไปเลยบอกกี้
<laughs>
<laughs> บ่ว่าก็ได้บ่ไก่นะ ตอนนั้นก็ย่างออกทางแล้วป้าลุง ค่ำมืดแล้ว สะอ่อนเฮ็ดเด้
เก็บเห็ดปวกนี่นี่แล้วไปเลย
อืม ย่างย่าง
ยามทางเนาะแม่
อืม ยังบ่ครึ่งทางสิเมื่อซ้ำยังพาลูกเลาะหาเห็ดนะห่วย ก็เลยพากันย่างไปลูกเลย ฝนก็ตกหยิบหยับหยิบหยับอยู่โอ้ ก็ก็ สิล่มแล้วจ้า เอาละเด้อป้าลุงเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า เฮ็ดเฮาก็ได้หลายเติบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อ พอแกงเนาะ
สบายดีป่าลุง บ๊ายบาย